มาครับเทรดเดอร์นะครับ ก็คลิปนี้จะมาดู FxPro นะครับ ว่าโบรกนี้เนี่ย ดีไหมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มารีวิวกันนะครับ ก็ต้องบอกว่า FxPro นี่ก็เป็นเบอร์โบรกเกอร์ลำดับต้นๆของ Thai Broker Forex เลยนะครับ ก็ปี สองพันยี่สิบห้า ได้เป็นอันดับที่ สี่ นะครับ ก็ต้องบอกว่า FxPro เนี่ยก็เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่ น่าเทรดน่าเทรด เดี๋ยวเรามาดูแต่ละหัวข้อกันว่ามีเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็มาดูก่อนนะครับว่า FxPro ติดอันดับอะไรบ้างครับ อันดับสองโบรกเกอร์ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ แล้วก็อันดับสามโบรกเกอร์มาตรฐานการบริการดีที่สุด แล้วก็อันดับสามโบรกเกอร์ฝากถอนดีที่สุดนะครับ คือฝากถอนรวดเร็ว rate ฝากถอนดีนะครับ แล้วก็อันดับสามของโบรกเกอร์จำนวนสินค้าการเทรดมากที่สุด แล้วก็อันดับสามของโบรกเกอร์ที่มีค่า leverage สูงที่สุดก็ leverage นี่หนึ่งต่อไม่จำกัดเลยนะนะครับ FxPro เนี่ยเรื่องความเก่าแก่เนี่ยต้องบอกว่าก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันหก นะนะครับ อืม ก็ถือว่าค่อนข้าง แก่นะครับ แก่แบบเก๋ามาแบบ โอ้โหดำเนินธุรกิจมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วอะเออยี่สิบ เกือบเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ก็ จะแพ้ เอ็กซ์ ที บี นะที่ สองพันสอง นะ แต่ว่า FxPro นี้ก็ ก็แบบเป็นโบรกที่ น่าเชื่อถือลำดับต้นๆเลย เพราะว่าดำเนินธุรกิจมา มาค่อนข้างยาวนานนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง rate ฝากถอนนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะนะครับ ก็ เอ่ออันดับสาม rate ฝากถอนนะครับ rate ฝากถอนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ใช้ ระยะเวลาการถอนแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับ อืม โอเคนะ ก็มาดูในส่วนของ ข้อดีข้อดีข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับตัว FxPro นะครับ ข้อดีเนี่ยมี license เยอะนะครับ ก็ license เกรด A ทั้ง เอฟ ซี เอ ไซเซค นะพวกนี้เนี่ยก็ ครอบคลุมนะครับ แล้วก็เปิดบริการมาตั้งยาวนานปี สองพันหก นะครับ แล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ที่อังกฤษนะนะครับ ก็มีที่ตั้งชัดเจนนะครับ ก็น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็มีแพลตฟอร์มการเทรดของตัวเองทั้งบนเว็บไซต์แล้วก็แอปบนมือถือนะครับ X FxPro Edge แล้วก็แอปบนมือถือ FxPro Direct แล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นให้ใช้ทั้ง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ แล้วก็ cTrader นะครับ มีโบนัสเงินฝากให้ลูกค้าใหม่ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ต้องฝากขั้นต่ำ สองพัน บาท มีบัญชี Elite นะครับ มี rebate เงินคืนให้ หนึ่งจุดห้า เหรียญต่อล็อต เลเวลเลทหนึ่งต่อไม่จำกัดนะ ฝากถอนเงินไวนะ ไม่กี่นาทีนะครับ แล้วก็ rate ฝากถอนค่อนข้างถูกนะครับ ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเฉลี่ยที่เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีสินค้าการเทรดค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะหุ้นเกือบ สองพัน ตัวนะ มีค่า swap เป็นบวกทั้ง Forex และทองนะครับ ความเร็วการเปิดปิดออเดอร์ค่อนข้างดีนะครับ เฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ วินาทีนะครับ เหมาะสำหรับการเทรดมือเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไลน์แชทดีนะครับ ใส่ใจตอบตอบคำถามข้อมูลดีตอบไวนะครับ แล้วก็คะแนน Trustpilot เนี่ยค่อนข้างสูงได้ สี่จุดสี่ เต็ม ห้า คะแนนนะครับ มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียก็ไม่ได้เป็นสมาชิกของ The Financial Commission แล้วก็ License สำหรับคนไทยเป็น เอฟ ซี บี Bahamas นะครับ ก็เป็น License Grade C นะครับ แล้วก็เว็บไซต์เนี่ยไม่มีการเปิดเผยข้อมูลผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ นะครับ ก็ ซี อี โอ ก็ไม่ค่อยออกสื่อนะ ก็ไม่เห็นข้อมูลนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีบัญชีเซ็นนะครับ ให้สำหรับคนทุนน้อยนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็ต้นทุนการเทรดสินทรัพย์ทุกอย่างค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าเทียบจากค่าเฉลี่ยของทุกโบรกเกอร์ เช่นทองอยู่ FxPro อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เหรียญต่อหลอต แต่ค่าเฉลี่ยทุกโบรกเกอร์อยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญต่อหลอตนะครับ ก็ไม่มี Copy Trade นะครับ เป็นของตัวเอง เงื่อนไข วี พี ฟรี วี พี เอส ไม่ชัดเจนนะครับ อืม รีวิวจาก Forex Peace Army ก็ไม่ค่อยดีได้ สองจุดห้า คะแนนเต็ม ห้า นะครับ แล้วก็spread ในช่วงข่าวเนี่ยค่อนข้างถ่างพอสมควรนะครับ กลับมาเป็นปกติช้ารอกว่า สิบเจ็ด นาทีนะครับยังไม่กลับมาเลย แล้วก็เงินฝากค่อนข้างต่ำขั้นต่ำอยู่ที่ สองพัน สองพัน บาท ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ เอาดู license คนไทยนะครับ S เอส ซี บี นะครับ Bahamas นะครับ ก็ตัวตัวนี้เป็น license เกรด C นะ ส่วนส่วนใหญ่ license คนไทยเป็น license เกรด C เนี่ย ถ้าดู license จริงๆแล้วต้องต้องไปดู license พวกแบบ เอฟ ซี เอ CySEC เนี่ยครับ license อื่นๆนะก็มี เอฟ เอส ซี เอ นะครับของสอง South Africa มี เอฟ ซี เอส เอส ซี Seychelles นะครับ ก็หลักๆเนี่ยที่ที่น่าสนใจคือ F เอฟ ซี เอ กับ CySEC นะโอเคที่ระดับเป็น License Grade A นะครับดูความมั่นคงและความน่าเชื่อถือนะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับเอ่อดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันหก มี license หลายใบค่อนข้างครอบคลุม แล้วก็มีการเปิดเผยสำนักงานนะครับเนี่ยครับสำนักงานแต่ละที่นะครับ ก็สำนักงานใหญ่อังกฤษนะโมนาโก บาฮามาส สหรัฐอิมิเรตส์นะครับ อืม โอเคนะ แต่ว่าข้อข้อที่ให้ติดลบคือไม่มีการเปิดเผยผู้บริหารนะครับว่าผู้บริหารคือใคร แล้วก็จำนวนคนใช้งานยังน้อย การรีวิวจาก Forex Peace Army และ Trustpilot ก็ยังไม่ค่อยดีนักนะครับ มาดูข้อมูลประวัติองค์กร FxPro นะครับ ก็ เอ่อ ต้องบอกว่า FxPro ได้ไอเดียทำธุรกิจมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ก่อตั้งสำนักงานใหญ่ที่กรุงลอนดอน ดำเนินธุรกิจจริงปี สองพันหก แล้วก็ดำเนินขยายธุรกิจมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ FxPro เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางกีฬาหลายชนิดนะครับ แล้วก็มีการบริจาคเงินมูลนิธิสังคมเป็นอีกจำนวนมากนะครับ ก็เป็นโบรกแรกๆนะที่เปิดให้บริการเทรดบน cTrader นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ลูกค้าของ FxPro เนี่ยมีมากกว่า สิบเอ็ดจุดสอง ล้านบัญชีทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีผู้ให้บริการสภาพคล่องทางการเงินกว่า สิบสอง รายนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าเป็นผู้สนับสนุนสปอนเซอร์หลายๆกีฬาเลยนะนะครับ มีฟุตบอลเรือก็ฟอร์มูล่าวันนะผู้บริหารของ FxPro นะครับ ไม่ได้บอกข้อมูลผู้ก่อตั้งแล้วก็ผู้บริหารนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่า อืม จะมีชื่อของ ซี อี โอ ชื่อว่าเดนิสเนี่ยครับ แต่ว่าไม่ค่อยออกสื่อ จะมีเนี่ยที่เป็นผู้บริหารระดับสูง วาซิลี่เนี่ยครับ คนเนี้ยนะครับ ก็ออกสื่อนะครับ แล้วก็ FxPro ในไทยนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยมในไทยเท่าไหร่นะครับ เอ่อ ใน ไอ จี เนี่ยบัญชี FxPro Thailand เปิดขึ้นมาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คาดว่าน่าจะเข้ามาทำการตลาดในช่วงนั้นนะครับ เคยมีเพจ FxPro Thailand แต่ว่าก็ปิดไปแล้วนะ นะ ไม่มีช่อง YouTube ภาษาไทย มีแค่ช่องภาษาอังกฤษ ลงคลิปวิเคราะห์ตลาดทุก สามถึงสี่ วันนะครับ ก็ต้องบอกว่าใน ในไทยเนี่ยก็มีพวกโซเชียลมีเดีย แล้วก็พวกโค้ชสอนเทรดนะครับ ทำให้ เอ่อ ทำให้คนไทยรู้จัก FxPro บ้างนะครับ แต่ว่าคือไม่ได้ทำการตลาดหนักเท่า เท่ากับโบรกอื่นๆนะครับ เอาดู spread นะ spread อันนี้มี สาม บัญชีนะ Standard Raw Elite Raw กับ Elite เนี่ยต่ำกว่า Standard นะครับ แต่ว่า Elite เนี่ยจะได้ cash เอ่อ ตัว rebate นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า ถ้า ถ้าแนะนำก็เปิดบัญชี Raw กับ Elite นะครับ Elite ก็จะดี ดีที่สุดนะครับ ได้ ได้ rebate ด้วยนะครับ อืม ดังนั้นเนี่ย เอ่อ แต่ฝากขั้นต่ำ Elite มันจะอยู่ที่พันเหรียญเนี่ยนะครับ ส่วน Raw ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ร้อยเหรียญ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกบัญชี Elite นะครับ spread ต่ำกว่านะครับ spread เนี่ย เอ่อ ถ้า Elite นะครับ จะอยู่ตัวยูโรดอลลาร์อยู่ที่ เก้า เหรียญนะครับ เฉลี่ย เฉลี่ยของโบรกเกอร์ทั่วไปอยู่ประมาณ เก้าจุดห้า ก็ ก็ถือว่า ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนิดนึงนะ สำหรับ FxPro ไม่ได้ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นโบรกเกอร์ที่ spread ต่ำอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าโอเคนะ นะครับ เลเวลเลทเนี่ย Forex หนึ่งต่อไม่จำกัดนะครับ อืม โอเคนะ สูงนะ ถือว่าให้ leverage ค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าจะมีการปรับนะครับ ในช่วงก่อนและหลังปิดตลาด หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ก่อนข่าวออกและหลังข่าวออกเนี่ยก็จะมีปรับนะครับ มี FxPro สาม ประเภทบัญชีนะครับ Standard Raw Elite นะครับ ก็แนะนำนะครับ Elite นะ แต่ว่าฝากสูงนิดนึงนะหลอดพันเหรียญนะครับ มีโบนัสเวลเอ่อโบนัสนะครับ ตอนนี้ welcome bonus ห้าสิบ เหรียญนะ ฝากเริ่มต้น สองพัน บาท เข้าบัญชี เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ก็จะได้โบนัส ห้าสิบ เหรียญ เป็นใช้เป็นทุนในการเทรด ไม่สามารถถอนยอดโบนัสออกมาได้นะครับ ก็โปรโมชั่นก็ก็โอเค แต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับ แพลตฟอร์มอ่านะครับ ก็มีครบนะ เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ cTrader นะครับ แต่จะไม่มี Trading View นะนะครับ มีเว็บเอ่อเทรดบนเว็บก็ได้ แล้วก็เทรดบนแอปก็ได้นะครับ ความเร็วเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างเร็วในระดับหนึ่งนะครับ ก็เอ่อเทรดมือได้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็เทรดมือถือว่ารวดเร็วติดอันดับ หก ของโบรกเกอร์เทรดมือนะ เออ นะก็ก็แบบรวดเร็วนะครับ คือเปิดปิดออเดอร์แบบสบายๆนะครับ โอเคนะ แต่ว่าต้นทุนการเทรดอาจจะไม่ได้ถูก ไม่ได้ถูก ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนิดนึงนะ ต่ำกว่าเฉลี่ยนิดนึงนะครับ เอ่อ ทองคำก็ด้วยเนี่ย ทองคำก็ต้นทุนการเทรดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เหรียญต่อล็อตนะครับ แต่ว่า swap เนี่ย ทองคำเป็นมีทั้งบวกและลบนะ แต่ไม่เทรดคริปโตไม่ค่อยดีนะ คริปโตต้นทุนการเทรดแพงมากนะสำหรับ FxPro นะครับ ก็เอ่อจะไม่เหมาะกับการ ถ้าว่าใครอยากได้spread ต่ำๆเนี่ย FxPro ไม่ใช่นะครับ แล้วก็จะเทรดข่าวเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่า spread ค่อนข้างถ่างนะในช่วงในช่วงข่าวออกนะครับ ครับ การฝากถอนก็ rate ฝากถอนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้า นะกลางๆ ไม่แพงไม่ถูกมาก ถอนใช้เวลาแค่ เจ็ด นาทีนะครับ ฝากขั้นต่ำต้องฝากอย่างน้อย สองพัน บาท ก็โอเคนะ rate ฝากถอน การฝากถอนถือว่าใช้ได้นะ ถอน เจ็ด นาทีเองนะครับ การบริการ support ดีมากนะครับ อยู่ในอันดับ หก นะครับของ live chat ที่ดีที่สุดนะครับ ตอบรวดเร็ว ตอบคำถามจริงได้ดีนะครับ อืม โอเคนะ ถ้าคำถามยาวๆเยอะๆเนี่ย เขาจะตอบในอีเมล แล้วก็รอไม่กี่นาทีเนี่ย ก็ได้คำตอบแล้ว แล้วข้อมูลละเอียดครบนะครับ เราทดสอบมาแล้วนะครับ ปัญหาที่พบใน FxPro ก็มีนะครับ เอ่อ ก็มี ถูกลบคำสั่งซื้อขายอะไรพวกเนี้ยก็เห็นมีแจ้งใน Forex Peace Army นะครับ โอเคนะก็ก็มีแบบ เจ้าหน้าที่ของ เอฟ โอ ไม่เข้ามาคุย ใน Forex Peace Army นะครับ โอเคนะ เป็น ก็เป็นปัญหาที่ว่าแบบถูกลบออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่าก็ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับ รีวิวจากทั่วโลกเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ คะแนนรีวิว Forex Peace Army สองจุดห้า เต็ม ห้า นะครับ จากผู้รีวิว สองร้อยสี่สิบแปด รีวิว Trustpilot อยู่ที่ สี่จุดสี่ เต็ม ห้า นะครับ จาก เก้าร้อยห้าสิบ รีวิวนะครับ ก็ประเด็นบวกเนี่ยจะก็จะบอกฝาถอนไว spread แคบ support ทำงานดี แพลตฟอร์มการเทรดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าประเด็นลบเนี่ยก็ถูกหัก ถูกหักกำไรหรือว่าปิดออเดอร์แบบไม่มีเหตุผล มี spread แพงนะครับ spread จริงๆเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ถูกนะ FxPro เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก็ เอ่อ Forex Peace Army แจ้งไว้ว่ามีการสร้างรีวิวปลอมจำนวนมากโดยพนักงาน FxPro เนี่ย อ่า อันนี้ใน Forex Peace Army นะ ไม่มีระบบ Copy Trade นะครับ ฟรี วี พี เอส ก็ต้องบอกว่าไม่ชัดเจนนะครับ ข้อมูลบอกว่าต้องใช้บัญชีพรีเมียม แต่ FxPro ไม่มีบัญชีพรีเมียม อันนี้ก็ งงๆอยู่นะ ว่า เออ ต้องต้องใช้บัญชีอะไรนะ ตกลงอะไรกันแน่นะครับ อืม ก็ระดับความนิยมจำนวนผู้ใช้งานนะครับ ก็จำนวนเข้าเว็บต่อเดือน Uber Suggest อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ครั้งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ยอดดาวน์โหลดแอป Google Play มากกว่า สิบ ล้านครั้งดาวน์โหลดนะ ถือว่าเยอะนะครับ สรุปความน่าใช้ของ FxPro ก็น่าใช้นะ อยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะเทรดเดอร์ระดับโปรนะ เครื่องมือครบ สั่งออเดอร์ไวเสถียร support ดีนะครับ แต่ว่าถ้ามือใหม่เน้นต้นทุนต่ำจะไม่น่าใช้ เพราะว่าต้นทุนเฉลี่ยจะจะไม่ได้ถูกนะ ไม่มี Copy Trade แล้วก็ เอ่อ วี พี เอส นี่ก็ไม่ไม่ไม่ฟรีนะครับ ก็ ตราสารของ FxPro มีค่อนข้างเยอะนะ โดยเฉพาะหุ้นนะ Forex ยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า คู่สกุลเงิน หุ้น หุ้นมีเกือบ สองพัน ตัวนะ ก็ถือว่าครบนะ มีคริปโตด้วยอ่ะ มีคริปโต โอเคนะ สินค้าเกษตรก็มี ดัชนีก็ค่อนข้างควบคุมหลายประเทศนะครับ ช่องทางการติดต่อก็มี ไลน์ ด้วยนะ ไลน์ at FxPro Thailand นะครับ ก็ ไลน์ Chat แล้วก็ เอ่อ อีเมลของไทยก็มีนะครับ สำนักงานก็อย่างที่บอกนะครับ สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็มีสำนักงานย่อยๆ อย่างโมนาโก บาฮามาส ดูไบ นะครับ แล้วก็ FxPro รางวัลเนี่ยได้มาโหกว่าเป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยครับตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปัจจุบันเนี่ยได้กว่าเป็นร้อยรางวัลนะครับก็ ก็โอเคนะครับ FxPro เทรดได้แต่ว่าไม่ได้แบบเด่นเรื่อง ใดเรื่องหนึ่งนะครับก็จะมีฝากถอนก็โอเคนะ ส่วนความหลากหลายสินค้านะความน่าเชื่อถือโดยรวมถือว่าใช้ได้เพราะว่าเปิดมานานมาก ไม่ต้องกลัวว่าโบรกนี้จะปิดหายไปไหน แต่ว่า spread อาจจะไม่ได้ถูก นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็ ประมาณนี้สำหรับรีวิวโบรกเกอร์ FxPro นะครับก็ เดี๋ยวรอทำรอชมโบรกอื่นได้เลยนะครับในช่อง Thai Broker Forex ของเรานะครับ